มาจ้ะผู้ใดเบิ่งพองพันจุดจบพองพันให้กินน้ำนี่แก้วนี้แก้วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันได้ก็เบิดทุกคนพี่น้องจ้ะชาวครีเอเตอร์ทุกท่านส้นแก้วจ้ะซองแล้วดื่ม <laughs> เสียบคือเก่าชนแก้วจ้ะพี่น้องจ้ะชนแก้วจ้ากินกาแฟน้ำพองพันจาก3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ้าสิเช้าสิสวยก็กินได้มากินกาแฟน้ำกันจ้ะพองพันสิพาส่งกาแฟพี่น้องจ้าได้กินเติมแห้งเติมแห้งน้ำกันพี่น้องจ๋ากินอีกแล้วพองพันกินอีกแล้วกินอีกแล้วจ้ากาแฟสำเร็จคือเก่ามันเดิมสายๆแล้วพี่น้องเนาะกินตอนสายๆจ้ะไปพามากินกาแฟเติมแห้งน้ำกันพี่น้องจ๋ากำลังใจเติมพลังงานให้ตัวเองเติมพลังบวกให้ตัวเจ้าของพี่น้องจ๋าและทุกอย่างมันจะสบายเนาะไม่ต้องคิดอีหยังมากมายพี่น้องเราก็ต้องเติมกำลังใจให้ตัวเองก่อนเนาะพี่น้องจ๋าทุกเช้าต้องเติมกำลังใจให้ตัวเองเติมพลังงานให้ตัวเองพี่น้องจ๋าเติมกำลังใจให้พี่น้องทุกคนจ้ะชนแก้วไปจ้ะบัดนี้เหตุงานต่อหม่องมันสิได้อยู่ได้กินของแค่ได้กินเติมแห้งเติมแห้งน้ำกันพี่น้องจ๋ากินอีกแล้วพองพันกินอีกแล้วกินอีกแล้วจ้ากาแฟสำเร็จคือเก่ามันได้กินเติมแห้งเติมแห้งน้ำกันพี่น้องจ๋ากินอีกแล้วพองพันกินอีกแล้วกินอีกแล้วจ้ากาแฟสำเร็จคือเก่ามันสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋าสิเช้าสิสวยก็กินได้มากินกาแฟน้ำกันจ้ะพองพันสิพาส่งกาแฟพี่น้องจ๋าเติมพี่น้องจ๋าเทซองแล้วก็เทชงชงคือเก่านี่แหละพี่น้องหอม <laughs> กำลังใจเติมพลังงานให้ตัวเองเติมพลังบวกให้ตัวเจ้าของพี่น้องจ๋าและทุกอย่างมันจะสบายเนาะไม่ต้องคิดอีหยังมากมายพี่น้องคิดกินกาแฟแค่3 นาทีอย่าเลื่อนผ่านพี่น้องจ๋ากินกาแฟแล้วแล้วกะนี่แหละถ้าบ่ลืมสิไปถอย <laughs> ขนมปังมาไว้จะกินกับกาแฟ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปหาน้ำเต้าหู้พี่น้องจ๋าเริ่มคลิปหน้าพ้อกันใหม่จากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายหูเนาะวันนี้ก็กินกาแฟอุ่นๆพี่น้องจ๋าสดชื่นยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิมเติมแห้งเติมกำลังใจเติมพลังงานให้ตัวเองเติมพลังบวกให้ตัวเจ้าของพี่น้องจ๋าและทุกอย่างมันจะสบายเนาะไม่ต้องคิดอีหยังมากมายพี่น้องคิดกาแฟตอนสวยนี่ล่ะมื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋าอากาศครึ้มๆกินกาแฟน้ำกันพาชมกาแฟตอนนี่ล่ะถ้าบ่ลืมสิไปถอย <laughs> ขนมปังมาไว้จะกินกับกาแฟ มื้อนี้บ่ได้ไปหาอันน้ำเต้า ก่อนสิซองต้องดมซองก่อนเนาะพี่น้องจ๋า หอม หอมอร่อยนี่ มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บนำกัน สมุทรสาครมื้อนี้มาจ้ะ ผู้ใดเบิ่งผ่องพรรณจุดจบ ผ่องพรรณให้กินนำนี่ แก้วนี้แก้วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันได้เบิดทุกคนพี่น้องจ้า ชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน ชนแก้วจ้ะ กาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ้า อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอนแท้พี่น้องจ๋า เลิฟๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า สิเช้าสิสวยก็กินได้ มากินกาแฟนำกันจ้ะ ผ่องพรรณสิพาชงกาแฟพี่น้องจ๋า เติมพี่น้องจ๋า เทซองแล้วก็เท เท ชง ชงคือเก่านี่แหละพี่น้อง หอม <laughs> ซองแล้วดื่ม <laughs> แซ่บคือเก่า ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชนแก้วจ้า กินกาแฟนำผ่องพรรณจัก 3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอน หูเนาะ มื้อนี้ก็กินกาแฟอุ่นๆ พี่น้องจ๋า สดชื่น ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม เติมแฮงเติมกำลังจ้ะ ผู้ใดเบิ่งผ่องพรรณจุดจบ ผ่องพรรณให้กินนำนี่ แก้วนี้แก้วใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันได้เบิดทุกคนพี่น้องจ๋า ชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน ชนแก้วจ้ะ ก่อนสิซองต้องดมซองก่อนเนาะพี่น้องจ๋า หอม หอมอร่อยนี่ มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บนำกัน สมุทรสาครมื้อนี้ กินกาแฟแค่ 3 นาที อย่าเลื่อนผ่านพี่น้องจ๋า กินกาแฟแล้วแล้วกะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า สิเช้าสิสวยก็กินได้ มากินกาแฟนำกันจ้ะ ผ่องพรรณสิพาชงกาแฟพี่น้องจ๋า ก่อนสิซองต้องดมซองก่อนเนาะพี่น้องจ๋า หอม หอมอร่อยนี่ มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บนำกัน สมุทรสาครมื้อนี้ กาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอน กำลังใจเติมพลังงานให้ตัวเอง เติมพลังบวกให้ตัวเจ้าของพี่น้องจ๋า และทุกอย่างมันจะสบายเนาะ ไม่ต้องคิดอีหยังมากมายพี่น้อง คิด ก่อนสิซองต้องดมซองก่อนเนาะพี่น้องจ๋า หอม หอมอร่อยนี่ มาจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บนำกัน สมุทรสาครมื้อนี้อากาศครึ้มๆ พี่น้องจ๋า กินแล้วก็เข้างานคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้อง มาจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนจ้ะ แก้วเก่าแก้วเดิมพี่น้อง สายๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินตอนสายๆ จ้ะ ไป พามากินกาแฟ เติมแฮงนำกันพี่น้องจ้า นี่อากาศครึ้มๆ พี่น้องจ้า กินแล้วก็เข้างานคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้อง มาจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนจ้ะ แก้วเก่าแก้วเดิมพี่น้องจ้า กาแฟแก้วเก่าแก้วเดิม แก้วโปรดคือเก่าเนี่ยล่ะจ้ะ นี่ล่ะ ถ้าบ่ลืมสิไปถอย <laughs> ขนมปังมาไว้จะกินกับกาแฟ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปหาอันน้ำเต้า หลังจากอีหยัง นี่ล่ะจ้ะ กินบัดสวยบัดยามมื้อเช้าก็บ่ได้กิน ก็กินบัดสายๆ จั่งซี้ก็ได้พี่น้องจ้ะ กาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ้ะ อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอน เฮาก็ต้องเติมกำลังใจให้ตัวเองก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ทุกเช้าต้องเติมกำลังใจให้ตัวเอง เติมพลังงานให้ตัวเองพี่น้องจ๋า เติมกาแฟพี่น้องจ๋า เลิฟๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย กำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตื่นสายกิน เติมแฮง เติมแฮงนำกันพี่น้องจ๋า กินอีกแล้ว ผ่องพรรณกินอีกแล้ว กินอีกแล้วจ้า กาแฟสำเร็จคือเก่าเหมือนเดิม กาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ๋า อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอน กินกาแฟแค่ 3 นาที อย่าเลื่อนผ่านพี่น้องจ๋า กินกาแฟแล้วแล้วกะแพ้พี่น้องจ๋า เลิฟๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สายๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินตอนสายๆ จ้ะ ไป พามากินกาแฟ เติมแฮงนำกันพี่น้องจ๋า ชงกาแฟกินกันพี่น้อง มาจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทำกำลังใจ เติมพลังงานให้ตัวเอง เติมพลังบวกให้ตัวเจ้าของพี่น้องจ๋า และทุกอย่างมันจะสบายเนาะ ไม่ต้องคิดอีหยังมากมายพี่น้อง ขีดกำลังใจให้พี่น้องทุกคนจ้ะ ชนแก้ว ไปจ้ะบัดนี้ เฮ็ดงานต่อ หม่องมันสิได้อยู่ได้กินของที่อากาศครึ้มๆ พี่น้องจ้า กินแล้วก็เข้างานคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้อง มาจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนจ้ะ แก้วเก่าแก้วเดิมพี่น้อง นี่ล่ะ ถ้าบ่ลืมสิไปถอย <laughs> ขนมปังมาไว้จะกินกับกาแฟ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปหาอันน้ำเต้า สายๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินตอนสายๆ จ้ะ ไป พามากินกาแฟ เติมแฮงนำกันพี่น้องจ๋า เติมพี่น้องจ๋า เทซองแล้วก็เท เท ชง ชงคือเก่านี่แหละพี่น้อง หอม <laughs> เบิ่งผู้สนับสนุนให้ผ่องพรรณนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปให้ผ่องพรรณพี่น้องจ้า ชนแก้วจ้ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า เป่งซองแล้วดื่ม <laughs> แซ่บคือเก่า ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ้า ชนแก้วจ้า กินกาแฟนำผ่องพรรณจัก 3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ ซองแล้วดื่ม <laughs> แซ่บคือเก่า ชนแก้วจ้ะพี่น้องจ้า ชนแก้วจ้า กินกาแฟนำผ่องพรรณจัก 3 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ เช้าขึ้นมาก็อย่าลืมเติมแฮงให้เจ้าของ แล้วก็เติมพลังบวกให้ตัวเองด้วยนะจ๊ะ ก่อนเฮาสิไปเติมพลังบวก เติมกำลังใจให้ผู้อื่นกะ ให้พี่ๆ เพื่อนๆ กะ สายๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินตอนสายๆ จ้ะ ไป พามากินกาแฟ เติมแฮงนำกันพี่น้องจ้า แท้พี่น้องจ้า เลิฟๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ฮู้เนาะ มื้อนี้ก็กินกาแฟอุ่นๆ พี่น้องจ้า สดชื่น ยามมื้อเช้าคือเก่าเหมือนเดิม เติมแฮงเติมกำลัง กาแฟตอนสวยนี่ล่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้องจ้า อากาศครึ้มๆ กินกาแฟนำกัน พาชมกาแฟตอนเดิมพี่น้องจ้า